I refuse to blow tongues anymore.
ความอุดมสมบูรณ์ของ Galapagos นี้ ทำให้ฝูงปลามีมากมาย และปลาแต่ละตัวในฝูงนั้นค่อนข้างจะใหญ่กว่าปกติ ปลากระเบนตัวนี้ ก็พยายามที่จะซ่อนตัวอยู่ในทราย เขาคงคิดว่า เรา สามารถที่จะซ่อนตัวได้ดีมากแม้แต่นักดำน้ำก็คงจะไม่เห็นเขา การที่เขาพ่นน้ำลงไปในทรายนั้นเพื่อที่จะดูดเอาสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในทรายไม่ว่าจะเป็นพวกปูหรือหอยเอาขึ้นมากินเป็นอาหาร ถ้าเขาอยู่นิ่งๆนานๆเนี่ย นักดำน้ำที่ว่ายผ่านไปหรือปลาอื่นๆคงจะไม่เห็นเขาอย่างแน่นอน เขาต้องเงียบไว้ สิ่งที่ขยับอย่างเดียว คือการหายใจ คงไม่มีใครเห็นเราแน่ เราไปรู้ความคิดของเขาได้ไง เต่าทะเล ฤดูนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์ของเต่าทะเลมากมายในทะเลของ Galapagos แถบนี้ เราได้เจอเต่าเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเต่ากระ หรือว่าเต่าหญ้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในทะเลนั้น คือการพลอดรักกันระหว่างเต่าสองตัว แต่ถ้าบ้านเราเราจะต้องเรียกว่าการปล้ำ เพราะว่าเต่าตัวหนึ่งจะไม่ยอม อีกตัวหนึ่งก็พยายามเหลือเกิน ที่จะผสมพันธุ์ให้ได้เพราะถึงฤดูของเขาแล้ว ถ้าตัวเมียไม่ยอมตัวเมียจะว่ายหนีไป พอหางขาวตัวนี้ก็มองลงไปข้างล่างแล้วเจออีกคู่หนึ่งอยู่ จึงตัดสินใจว่า เราจะเป็นมือที่สาม เข้าไปกัดตรงหางเขา แต่ยังไงซะ ความรักอันแน่นแฟ้นของเต่าคู่นี้ มือที่สามไม่สามารถที่มาทำลายได้ หางขาวเลยตัดสินใจว่า เราซ้อนไปเลยละกัน ซึ่งตัวผู้เองที่เป็นคู่ของตัวเมียตัวนี้ตัดสินใจบอกว่าเฮ้ยอย่ามายุ่ง แกน่ะติดเชื้อรามาเห็นไหม แกจะทำให้พันธุ์เต่าของเราน่ะเสียหายเพราะว่าเชื้อราติดอยู่ตามขาตามหางเต็มไปหมด คู่นี้ก็เลยเดินทางออกไป โดยที่ไม่สนใจพ่อหางขาวอีกต่อไป สิ่งที่ได้พบมาคือมอเรอีล หรือปลาไหลมอเร ที่เกาะ Galapagos นี้ ไม่ได้อยู่ในรูเหมือนที่เราได้เคยเห็นมา ความหวาดกลัวหรือว่าศัตรูทางธรรมชาติของเขามีน้อยลงเรื่อยๆเขาจึงได้ออกมา เพ่นพ่านแบบนี้ หาปลากินไปเรื่อยๆ อาหารโปรดของปลาไหลมอเรอีลก็คือ ปลาหมึกยักษ์ ถ้าได้เจอกันเมื่อไหร่แล้วก็ต้องมีการกัดกันอย่างแน่นอน แล้วแขนข้างหนึ่งของปลาหมึกเนี่ยจะต้องขาดออกแต่นั่นเป็นการเอาตัวรอดของปลาหมึกยักษ์ ม้าน้ำ Galapagos ซึ่งมีความยาวเกือบหนึ่งฟุต เป็นสัตว์ที่อยู่เฉพาะที่เท่านั้นใน Galapagos ไม่ค่อยย้ายหลักแหล่งในการหากินสักเท่าไหร่ และมีการพรางตัวเป็นเยี่ยม พรางตัวเป็นเหมือนกับเศษไม้หรือว่าเศษปะการังที่ตกอยู่หรือติดอยู่กับปะการัง ตัวเขาเองนั้น จะว่ายด้วยครีบหลังเท่านั้นและใช้หางเกาะไปตามปะการังต่างๆหรือว่าพืชน้ำต่างๆ สีสันของเขานี่จะเหมือนกับก้อนหินข้างหลัง ฝูงการ์เด้นอีลหรือว่าปลาไหลสวนทั้งหลายนี้ จะหากินพร้อมๆกัน ในระหว่างที่กระแสน้ำพัดพาเอาอาหารเข้ามา พวกเขาจะต้องชูคอขึ้นมาแล้วฉกเอาอาหารกินตามกระแสน้ำ ถ้าเกิดว่ากระแสน้ำเปลี่ยนทิศ พวกเขาก็จะเปลี่ยนทิศในการหากินทั้งหมดเป็นฝูงๆไป มีเป็นร้อยๆตัวที่ฝังตัวอยู่ในทราย ปลาลิ้นหมาที่คิดว่าตัวเองพรางตัวและปรับตัวเข้าสิ่งแวดล้อมได้ดีออกมาโดดเด่นอย่างมาก เพราะหินสีชมพูตัวเขาสีเขียวพอเขาลงไปปะตัวกับหินข้างล่าง เขาค่อยๆเปลี่ยน ปรับตัว ซ่อนตัวกับหิน แล้วในที่สุดเขาก็คิดกับตัวเองว่า ไม่สำเร็จ นี่คือ Red Lip Batfish หรือว่าปลาค้างคาวปากแดง ซึ่งค้นหากันได้ยากมาก เหมือนสัตว์ประหลาดอย่างหนึ่ง เหมือนกับจานอวกาศ ปากจะมีสีแดง จะมีขาหรือครีบอยู่ทั้งหมดสี่อัน หายใจผ่านเหงือกหรือรูเล็กๆตรงจักแร้ของเขา ปลาค้างคาวปากแดงหากินอยู่ตามพื้นทราย ในความลึกประมาณ แปดสิบ ฟุตลงไป สัตว์ประเภทนี้เป็นสัตว์ที่พยายามซ่อนตัวอยู่ในทรายในระหว่างที่มีศัตรูอยู่รอบข้าง แต่ปลาค้างคาวปากแดงตัวนี้ ไม่สามารถหาที่ซ่อนในทรายได้ เพราะพื้นข้างล่างเป็นหินทั้งหมด มีวิธีเดียวในการหลบหลีกก็คือการว่ายหนีนักวิทยาศาสตร์เคยพบว่าปลาค้างคาวปากแดงนี้สามารถจะหลอกศัตรูโดยการแกล้งตายได้ เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาสิงโตทะเลลงมาคาบปลาค้างคาวปากแดงขึ้นไปเล่นบนผิวน้ำ หลังจากเล่นเสร็จแล้วก็ปล่อยเข้าไป พอเขาค่อยๆจมดิ่งลงมา เหมือนกับว่าเขาตายแล้ว เขาก็ลืมตาขึ้นมา แล้วก็ว่ายหนีไป ทุกวันนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์ยังสงสัยอยู่เลยว่า ปลาค้างคาวปากแดงเนี่ยประยุกต์ตัวเองมาจากอะไร ฉลามหูขาวนั้นจะพบได้มากมายในแถบปะการัง การหากินของเขานั้นจะหากินปลาต่างๆที่ซ่อนตัวอยู่ในปะการังในช่วงเวลากลางคืน กลางวันส่วนใหญ่แล้วเขาจะซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ แต่ครั้งนี้เราพบฝูงฉลามหูขาวพวกนี้กำลังพยายามที่จะสืบพันธุ์กันต่อไป โดยการนำของตัวเมีย ซึ่งจะเป็นตัวที่ใหญ่และอ้วนที่สุดนำหน้า หลังจากนั้นก็จะมีหนุ่มๆตามจีบอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ตัว การผสมพันธุ์ของเขานั้น ถ้าตัวผู้ตัวใดที่สามารถที่จะกัดและคาบครีบข้างๆของเขาไว้ได้นาน และผสมพันธุ์กับเธอ มีโอกาสว่าลูกของเขาจะได้เกิด แต่หลังจากนั้นเธอจะผสมพันธุ์กับผู้ชายอื่นๆอีกหลายต่อหลายตัว สิ่งที่กำลังบินอยู่นั่น ก็คือ Eagle Ray ค้างคาวแห่งแปซิฟิก Eagle Ray หรือ กระเบนเหยี่ยวนั้น อยู่กันเป็นฝูง บางทีถึงร้อยตัว บางกลุ่มก็เดินทางทั่ว บางกลุ่ม ก็อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง เหยี่ยวหรือกระเบนลายจุดนี้จะมีจุดเด่นตรงจุดของเขา จุดแต่ละจุดนั้นจะบ่งบอกได้ว่าแต่ละตัวมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน บางตัวอาจจะต้องหลบหนีฉลามมา กระเบนลายจุดพวกนี้ เคยมีคนพบตัวใหญ่สุดนี้มีความยาวรวมหางด้วยถึงสิบฟุต แต่ส่วนใหญ่ที่เราได้พบ หางจะถูกกัดกินไปก่อน ในส่วนที่เขาจะทิ้งไป หรือว่ามีการหลบหลีกจากฉลามที่พยายามจะกินเขา หลายคนสงสัยว่า กระเบนจุดเหล่านี้หากินอะไร จมูกที่ใหญ่โตเหมือนชมพู่ ปากที่ใช้ดูดขึ้นมา และฟัน ที่ใช้ขบ เขาหากินหอย ที่ซ่อนอยู่ตามก้อนหินต่างๆนี้ หรืออาจจะเป็นสัตว์เล็กๆอย่างเช่นปลาเล็กหรือปูต่างๆที่ซ่อนอยู่ พอลงไปถึงใต้น้ำ ก็มีเพื่อนยักษ์มาต้อนรับทันที แทบจะโดดลงไปบนหลังเขา เพื่อนฉลามวาฬของเรานั่นเอง เขาเป็นนักเดินทางไกล เขาไม่ได้เดินทางมาคนเดียว เขามีเห็บทะเลติดตัวมาด้วยถึงสามตัว เขาคงจะเดินทางไกลมากเพราะว่าเท่าที่เคยดำน้ำมา ฉลามวาฬตัวนี้ค่อนข้างจะผอมมาก และว่ายค่อนข้างจะช้า หรือไม่เขาอาจจะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นนายแบบ ให้นักดำน้ำต่างๆถ่ายรูปให้สะใจก่อน เพราะยังไงซะก็แล้วแต่กระแสน้ำค่อนข้างจะแรงมาก ยังไงซะ มนุษย์เหล่านี้คงจะว่ายตามเขาไม่ทัน และในที่สุดเราก็ได้พบ ผู้ที่อยู่อาศัยรอบๆเกาะ Galapagos ที่ขึ้นชื่อมากที่สุด ก็คือฉลามหัวค้อน ฉลามหัวค้อนอยู่กันเป็นฝูง ตั้งแต่ ยี่สิบ ตัวขึ้นไป จนบางครั้งนักวิทยาศาสตร์เคยพบฉลามหัวค้อนว่ายอยู่ด้วยกัน เกิน ร้อยสองร้อยตัว สังเกตได้ว่าฉลามหัวค้อนที่ตัวใหญ่กว่าตัวอื่น คือตัวเมีย ความยาวสูงสุดที่เคยวัดได้ ยาวถึง สี่ เมตร ตัวผู้นั้นจะเล็กกว่าตัวเมียสักนิดหนึ่ง และรูปร่างหน้าตาของเขานั้นประหลาดเหลือเกิน ทำไม ทำไมธรรมชาติต้องทำให้เขาตาห่างกันขนาดนั้น คอยดูแลสิงโตทะเลลูกๆทั้งหลายที่ค่อนข้างจะซนอย่างมาก และชอบไปเที่ยวเตร่ตัวผู้ ซึ่งคุมฮาเลมนี้จะมีตัวเมียที่เป็นภรรยาของเขาเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า น้ำหนักถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ตัวที่เข้ามาเล่นกับนักดำน้ำส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวเมีย เพราะว่าตัวผู้ค่อนข้างจะหวงเขตของเขา และนอกจากนั้นเขาค่อนข้างจะดุด้วยในฤดูผสมพันธุ์สิ่งที่สิงโตทะเลพยายามจะบอกกับเราก็คือว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะงุ่มง่ามอยู่ใต้น้ำเปรียบเสมือนกับสิงโตทะเลไม่ได้เลย ซึ่งเขาพริ้วเขาเปรียบนอนอยู่ในน้ำแล้วท่าทางที่เขามากับลูกเขา แสดงว่าลูกตัวนี้ต้องอายุเกินห้าเดือนแล้ว คุณแม่ก็พาออกทะเล เพื่อสอนวิธีการจับปลา จับหอยจับปู มาเป็นอาหารในอนาคต การสื่อสารระหว่างแม่และลูกสิงโตทะเลนี้ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่สนิทสนมกันมาก จะมีการตบหน้ากัน มีการจูบกันทั้งวัน สิงโตทะเลพวกนี้เนี่ยจะอยู่ใต้น้ำได้นานถึง สามสิบ นาที ในช่วงเวลาการออกหาอาหาร แล้วหลังจากครบหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่ง ลูกๆเหล่านี้ก็ต้องออกไปหากินเอาเอง คุณแม่จะทิ้ง
ก็อย่าลืมนะครับ กดปุ่มแดง ๆ ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ที่เขียนว่า subscribe subscribe
สับสกอย
subscribe ครับ ปุ่มแดง ๆ นะครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ